ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ับสวัสดีค
ะ
สวัสดีค่
รับผม
สวัสดี
สวัส
ะช่องเอ่อลูกนิวพาโชค
ค่ะ
ลูกน้องพารวยนะคะ
ครับผม
จะได้มาติดตามแม่เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะขอขออภัยด้วยนะคะพ่อพ่อแม่
ครับ
F พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หวยไม่เข้าอีกแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็
มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ
มันมันเออ รู้สึกว่าเลข สาม ตัวของแม่ครู ห้าหกสาม มันจะมาออกตามก้น
ค่ะ
ปล่อยไปสองงวดติด
ครับ งวดนั้นแม่ครูเห็นที่ขาโต๊ะ ห้าหกสาม
ห้าหกสามห้าห้าห้าสามเก้ากระดกเป็นหกเนาะลูก
ครับ อืมครับ
อืมค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเราพูดกันอยู่เนาะลูกเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ปล่อยสองงวดติดพอไม่ได้ปล่อยงวดที่ผ่านมามาออกทั้งสามตัวเลย
อืม มา สามตัวเลยเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
จ้า
อืม ครับผม มันออกตามหลังแนวทางของแม่ครูเนาะ เอฟซี
จ้า
โทรมาว่าเสียดายมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเสียดายแม่ครูปล่อยสองงวดติดไม่ได้ปล่อยงวดนี้ก็ออกเลยเขาพูดงี้พอไม่ได้ตามใจใช่ค่ะ
อืม ครับ พอไม่ได้ตามปั๊บออกปุ๊บเลย อืม ครับผม วันนี้ก็มาตามแนวทางให้กับท่านผู้ชม เพราะว่าท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาเยอะอยู่ครับว่าให้มาตามแนวทางแม่ครูเนาะ เพราะว่าไม่เห็นตั้งแต่วันเลขออก วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง แล้ว ก็หลัง หลังจากเลขออกนี่ก็หลายวันแล้วเนาะแม่ครู
อืมค่ะ
ใช่ค่ะหลายวันแล้วลูก
อืมครับ แล้วหลาน หลานน้อยอยู่ไหมครับแม่ครู
ร้านน้อยไม่อยู่เมียผู้ใหญ่บ้านเขาเอาไป
อ๋อ
ได้ทำความสะอาดอะไรให้แม่เนาะจ้ะเสร็จก็ลูกมานี่
ครับ อืมครับครับ อืม ครับ ก็คือแม่ครู
อ่า
คุณ คุณยายนี่เป็นงูสวัสด์ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ข้าวไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ
อืม
อ๋อ ทานข้าวไม่ได้
ไม่ได้ค่ะได้โจ๊กสี่ห้าคำโจ๊กก็ทำเหลวๆให้
อื
อืมค่ะ
ข้าวแข็งไม่ได้เลยกลืนไม่ได้ค่ะ
มครับ อืม ครับ แล้วก็เนาะ ก็ขอให้คุณแม่หายไว แม่ครูได้นำคนมาเป่าให้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป่าแล้วก็หยุดเป่าแล้วค่ะหายแล้วค่ะ
อ๋อครับครับ
อืม
แผลแห้งดีมากค่ะ
อ๋อ ปล่อยแห้งดีแล้ว
ใช่ค่ะหายแล้วจ้ะ
อืมครับผม เนาะ ทีนี้ก็มาตามแนวทางของแม่ครูลัดดาเป็นแนวทางความฝัน เห็นบอกว่าแม่ครูลัดดานี่ฝันแปลกๆใช่ไหมครับงวดนี้
ใช่ค่ะแม่ฝันแปลกฝันเห็นงูงูใหญ่งูดำ
อืม ครับ
แม่น่ะกลัวแม่ก็เลยเหาะหนี
อ๋อ ครับ
เหาะไปเห็นแต่ต้นไม้เขียวชอุ่มแล้วก็ฟ้าเหาะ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 จนว่านานมากนะลูก
อืมครับ
อืมค่ะ
ไม่มีจุดหมายปลายทางว่าจะได้ลงมาตรงพื้นไม่ไม่มีจุดหมายว่าจะได้หยุดตรงไหนอย่างนี้นะลูก
อืมครับ
จนแม่แม่ปลุก
ครับ
ปลุกว่าเมื่อยก็ตื่นเลย
อ๋อครับ
ไม่ได้เป็นตัวเลขค่ะ
ครับ แต่รู้แต่ว่าเราบินหนีงูใหญ่
อืม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วงูใหญ่นี่ตัวใหญ่มากไหมครับแม่ครู
ใหญ่ลูก
อืม
ใหญ่เหมือนที่แม่เคยฝันเห็นนั่นแหละ
อ๋อ
ที่โคดนั่นนะ
ครับ
ตัวนั้นแหละค่ะลูก
อืม ทำไม ทำไมถึงแม่ครูถึงหนีครับในความฝัน
แม่ก็ไม่รู้นะแม่ว่าแม่กลัวมองไปนะโอ้โหงูใหญ่แม่ก็เลยหนีเหาะเหาะไปแบบนี้นะบินคือเหาะน่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าอันงูใหญ่ก็สิเป็นเก้าเนาะ
เออ
ข้อยว่าอาจอาจจะมาบนก็ได้เดะเพราะว่าแม่ครูระดาฝันว่าได้หอบ
แต่ว่า
อยู่ข้างบนเนาะ
อืมใช่
เหาะก็ห้าเหาะก็หกบ่ลูก
เออ เออเนาะแม่
ใช่ครับผม
เฮ้ยจังได
คือสิเป็นเก้าหาจั่งซี้บ่
เออ
เก้าห้าบ่ลูก
ค่ะ คืออยู่เดะเนาะ
เก้าห้าเก้าหก
เออ ครับ
<chuckles> ค่ะ
บ่ลูกเฮ้ยยังไง
เหาะใช่ครับแม่ครู เหาะเนาะ
เพราะว่าเราเคยตีแบบนี้มันจะออกเนาะลูกเนาะ
เนาะ ค่ะ
ครับ
อ๋อแม่ครูคิดว่าเป็นเก้าห้าอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เหาะก็ห้าแล้วว่าลูกแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้า
เนาะ
อืม ครับ
แล้วงูใหญ่ก็เก้าเนาะค่ะเนาะ
เก้า
ครับ
งูใหญ่ก็คือองค์ปู่อยู่แล้วเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
จะตีเป็นเลข สาม ตัวก็ได้เนาะ จะ สอง ตัวก็ได้ ก็คือแม่ครู แม่ครูเป็นผู้หญิงก็ตีเป็น สี่ นะครับ เหาะก็ตีเป็น ห้า งูใหญ่ก็ตีเป็น เก้า อย่างงี้ก็ได้
สามตัวเหรอคะลูก
เออหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ใช
ดุลพินิจของท่านผู้ชมเล่ยหรือ
อืม
ค่ะ
จะตีเป็น สอง ตัวก็ได้ ห้าเก้า อย่างงี้ใช่ไหมครับแม่ครู
ห้าเก้า
หรือว่าเลขมันจะอยู่บนนี้ก็เป็นได้นะ
ค่ะ
สูงเนาะลูกเนาะ
เพราะว่าแม่ครูเหาะ
เหาะอยู่สูง
แม่ครูเหาะ
อืม
นะจ้ะ
ขึ้นไป หรือไม่ก็อาจจะเป็น เก้า เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์มาบนสูง หรือไม่ เก้า อาจจะมาบน เพราะแม่ครูเนี่ย
ค่ะ
ฝันว่าลอยขึ้นไปบนฟ้า
ค่ะ
อืม ครับ แล้วทีนี้ของ หลานน้อยนี่ได้กำข้าวสารไหมครับแม่ครู
ไม่ได้กรรมเลยลูกแม่ไม่ได้ให้กรรมเลยจ้ะ
อืมครับ แต่ว่างวดนั้นก็กำออกตรงๆเนาะแม่ครูห้าศูนย์
จ้าห้าศูนย์
ครับ เมื่อวานก็วันพระก็ผ่านวันพระมาแล้วนะครับ
ค่ะไม่ได้ให้กรรม
อืม ครับผม แล้วทีนี้มี เอฟ ซี คุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาหาแม่ครูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแม่อยู่หนองคายค่ะ
ครับ
แม่คุณนายอยู่หนองคายโทรมาก่อนก่อนที่ลูกโทรมาได้สักพักหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอออกทางช่องนะคะแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อันนี้แม่ครูไม่ได้ฝันเองนะคะ
ครับ
มีแม่ เอฟ ซี อยู่หนองคายแม่คุณนายฝันว่าแม่ครูไปหา ไปหาท่านก็ดีใจท่านก็มากอดมาหอม
ครับ
หอมผมแม่ครูหอมตัวแม่ครู
ครับ
ว่าแม่ครูน่ะตัวหอมโผเกษาก็หอมมาก
ครับ
ทีนี้ว่าเป็นบุญที่ได้ฝันแบบนั้น ทีนี้ แม่คุณนายนั้นก็ถามแม่ครูว่าแม่ครูมานี้ได้อะไรมาฝาก
ค่ะ
แม่ครูก็บอกว่ามีมีสองเก้ามาฝากว่ะ
อ๋อครับ
อืม
อย่างนี้ค่ะ
ครับ ไปคุยกับคุณแม่ท่านนั้น
ใช่ค่ะ
อืม ครับ ก็คือว่าเวลาไปหากันเนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องถามไปซื้อของไปฝากฝังกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะว่าว่าแม่ครูมาหาอ่า
อืม
แม่คุณนายน่ะมีอะไรมาฝากแม่ มีสองเก้าค่ะ
อ๋อครับ
ตอบอย่างนี้ค่ะท่านก็มากอดมาหอมแม่ครูหอมเกษาหอมผมแม่ครู
อืม
ว่าหอมหอม
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วอัน อันนี้คุณแม่แกโทรมาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับแม่ครู
โทรมาเล่าให้ฟังค่ะโทรมาก่อนที่ลูกโทรมาไม่สักพักหนึ่งลูกก็โทรมานะคะ
อืม ครับ
แม่ก็เลยเล่าให้ลูกฟังอย่างนี้นะจ๊ะ
อืม ครับ ใน ในลักษณะที่เห็นแม่ครูเนี่ย เห็นเป็นรูปร่างแต่งตัวเป็นยังไงครับ
แต่งตัวเป็นใส่ชุดไทยผ้าสบาย
อ๋อ
ว่าแต่งตัวสวยใส่ชุดไทยด้วยนะมีผ้าสบายเฉียงด้วย
ครับ อ๋อ
ผ้าเฉียง
ครับ
เป็นชุดไทยแต่ไม่ได้ถามว่าชุดสีอะไรนะลูก
อืม ครับ
ว่าแต่งตัวสวยหอมกลิ่นหอมมาก
อืม อืม
กายผมนี่หอมหอมว่าแม่
ครับ
ได้มากอดมาหอมว่าแม่
ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าผมแม่จะยาวกว่านี้
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ท่านนี้น่ะ ส่วนตัวนี่สนิทกับแม่ครูมากไหมครับ?
ใช่โทรมาคือส่งเอ่อเสื้อผ้ามาให้ค่ะ
อ๋อครับ
แม่ดีโทรมาประจำค่ะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ก็คือแล้ว แล้ว อั่น คุณแม่ท่านนั้นนี่เคยเดินทางมาที่นี่ไหมครับแม่ครู?
ไม่เคยค่ะแต่คุณแม่ท่านชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
แม่ท่านจะเดินสายบ่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือคุยกับแม่ครูเนี่ย จะคุยเฉพาะทางโทรศัพท์
จะ เฉพาะทางโทรศัพท์ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็มาฝันเห็นแม่ครูเนาะ
เออ
จ้า
อืม
ไม่แน่อาจจะมีบุญสัมพันธ์กันกับแม่ครูก็ได้เนาะ
ค่ะ
ไม่ท่านไม่เคยฝันแบบนี้เลยนะ
อืม ครับ
จนตื่นมาท่านบอกเอ่อพ่อบอกแฟนเนาะ
ครับ
นั่นแหละก็เลยพ่อทางนู้นบอกว่าให้โทรมาหาแม่ครูเลยเป็นบุญที่ได้ฝันแบบนี้เขาว่า
อื ม ครับ
จ้ะ
ฝันว่าแม่ครู
แม่เล่าแบบนั้นนะ
ครับผม
จ้ะเล่าให้แม่ฟังนะ
อืม
แม่ที่ฝันนะคะ
ครับ แต่ช่วงนั้นที่แม่ครูกำลังดัง ๆ นะครับ มีคนเคยฝันในลักษณะนี้ ก็คือพี่ชายของแม่ครูลัดดา
ใช่
ค่ะ
เออ มันก็ออก
ว่าไปบอก
ครับ มันก็ออก
ไปบอกก็ตรงๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ถูกงวดนั้นเนาะแม่ครู
ใช่ค่ะ
เออ แปลกนะครับผมเนาะ
แต่สองเก้าก็เหมือนจะอั้นแล้วแหละเนาะ
ครับอืม
จ้ะ
ก็คือท่านผู้ชมท่านไหนก็
เป็นแนวทางทาง
ครับถ้าว่า
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะลูกเนาะ
อืม ครับ ก็ไม่แน่เผื่อท่านผู้ชมนี่หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้แล้ว
อืม ค่ะ
จ้าลูก
นะครับท่านผู้ชม
ก็
อืม
ก็คือฝัน เอฟ ซี ฝันว่าแม่ไปบอกสองเก้าอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
สองเก้าค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ว่าแม่ครูแม่ครูมามาหาอ่าคุณนายแม่นี่นะได้เลขอะไรโอ้ได้ได้ได้อะไรมาฝาก
อืมครับ
ค่ะ
แล้วแม่ก็บอกไปว่าสองเก้า
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
จริง ๆ ก็คือเลขตัวนี้มันเกี่ยวกับแม่ครูโดยตรงเลย เพราะว่าคุณแม่ท่านนั้นเนี่ยฝันเกี่ยวกับแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม นะครับผม แปลกมาก
คือแม่ครูไม่ค่อยได้พักผ่อนเนาะพูดถึงนะเนาะ
ครับ
ก็คือไปให้แม่แม่ เอฟ ซี ฝันเนาะเหมือนกับพี่ชายอย่างนั้นแหละเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ลูกไม่ว่าอย่างนี้แหละค่ะเนาะ
ครับไม่แน่อาจจะเป็นปู่เนรมิตกายไปบอก เอฟ ซี ท่านนั้นก็ได้ คุณแม่ท่านนั้นมีบุญสัมพันธ์กัน
จ้า
อาจจะเป็นอะไรแต่กันแต่ชาติปางก่อนก็ได้เนาะ
ค่ะ
ก็เลยได้ฝันเกี่ยวกัน
แต่สื่อมาไม่รู้พูดภาษาอะไรกันนะลูก
ยังไงครับ?
ภาษาเทพคุยใส่กันเลยนะ
อ้อ
อืมค่ะ
อ๋อ ตอนที่คุยกัน
มืดไหมคะลูกพอเปิดไฟได้แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
มั้ง
อ๋อ ยัง ยังไม่มืดแล้วครับยังสว่างอยู่
ยังไม่มืดค่ะแม่
นั่นแหละจ้ะ
อ๋อก็คือหมายถึงตอนคุยกันใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะร้องไห้ด้วยนะ
อ้อ
อืม
ตอนคุยกันที่บอกไปบอก สองเก้านี่ใช่ไหมครับ?
โอ้คนเลยคนหัวลุกใช่
อ้อ ครับ
โทรมาก็คุยกันโทรมาคุยกับแม่
ครับ ครับ อืม คุณแม่ท่านนั้นอายุเท่าไรครับแม่ครู
แม่ไม่ได้ถามนะลูก
อ๋อ ครับ แต่ว่าก็
ห้าสิบกว่าละมั้ง
เสียงก็เหมือนคนมีอายุพอสมควรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ครับผม แล้วก็แม่ครูเนี่ยเห็นกับ ไข่พญานาค เห็นเลขตัวไหนครับแม่ครู
เห็นหนึ่งสี่ลูก
หนึ่งสี่
จ้ะ
อ๋อ ครับผม สังเกตเลข เลขที่แม่ครูเห็นกับขาโต๊ะ เห็นกับปู่ เห็นกับสิ่งต่าง ๆ เนาะ ถ้าไม่ตามมันจะตามมาออกเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ลูกใช่ค่ะ
อืม เหมือนงวดนั้นเสียดายมากเลยเนาะ
แล้วก็แม่ฝากไปด้วยนะ
ครับ
แม่เห็นกับขาโต๊ะอีกแล้ว
ครับ
สี่สามแปดนะ
อืม สี่สามแปด
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเลขที่แม่ชอบด้วย
อ๋อ
อืม
ครับ สี่สามแปด นะครับผม
ตอนที่ห้าสามเก้าห้าสามหกเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปล่อยไปสองงวดเราไม่ได้ตามมาออก
ครับ อืม ออก สาม ตัวตรง ๆ เลยเนาะแม่ครู
ค่ะ
โอ้เสียดายเนาะ
เสียดายลูกเอ้ยจ้ะ
ครับ เห็นท่านผู้ชมคอมเมนต์มาอยู่ว่าเลขแม่ครูออกย้อนหลัง ประกอบกับมีคุณแม่ มีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาบอกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ เสียดายเนาะแม่ครู
แม่แม่เอฟ ซี ก็โทรมาเยอะมาบอกว่ามาออกตามหลังค่ะแม่ครูทั้งสามตัวเลยหกกับ
อืม
ค่ะ
เก้าเนาะกระดกเนาะที่
ครับ
ค่ะ
ที่ลูกออกทางช่องแม่ก็ออกทางช่องเนาะลูกเนาะ
ครับ
หกกับเก้าห้าสามเก้าห้าสามหกเนาะลูกเนาะ
อืม ครับ ครับผม
มาออกงวดนี้เราปล่อยไปสองงวดติด
ครับ ครับ
ไม่ออก
อืม มาออกย้อนหลังแม่ครูสาม
จ้า
ตัวนะครับผม สังเกตถ้าแม่ครูเนี่ยเห็นกับขากล้อง ถ้าไม่ออกงวดนั้นนี่มันจะออกมา มันจะมาออกตามหลังเนาะ
ใช่หนึ่งสี่ชัดมากเลย
ค่ะ
อืมครับ
อืม
หนึ่งสี่ อืม แล้วก็ เก้าห้า เนาะแม่ครู ที่ฝันว่าได้เหาะ
เก้าห้าก็ก็ฝันว่าได้เหาะนะลูกนะ
ครับ
เหาะห้าเหาะหกเนาะ
ครับ เป็นงูใหญ่ใช่ไหมครับแม่ครูในความฝัน?
งูใหญ่ที่แม่เคยฝันเห็นเลย
อืม
อืมครับ
ปกติแม่ไม่หนีอันนี้แม่น่ะหนี
ค่ะ
อืมครับ
ว่าเหาะดีกว่าว่าอย่างนี้นะลูก
ครับ
อืม
ในความฝันเขาจะมาทำร้ายใช่ไหมครับแม่ครู?
ไม่รู้แต่แม่น่ะกลัวไปเองอย่างนี้น่ะเขาก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรหรอกเขาก็อยู่นิ่งของเขานะลูก
ครับ
ค่ะ
แต่แม่มองไปนะแม่โอ้โหตัวใหญ่จังเลยเหมือนกับที่เคยเห็นแต่ตอนนั้นไม่ได้กลัวอะไรเลย
อืม ครับ
แต่ว่าก็ตีง่ายๆเนาะงูใหญ่ก็เก้าเหาะ
อืม ครับ
ก็ฝันว่าเหาะนะลูกเออบ่แม่นบ่แม่นที่
ก็แม่น ค่ะแม่นความแม่อยู่เดะ
อืม
ให้หวยบ่เนาะ
เนาะเหาะก็
เออ
ปกติแม่ไม่กลัวนะลูก
ห้า ค่ะ
ครับ
เหาะก็ห้าคือแม่ว่าอยู่เดะค่ะแม่
เหาะก็ห้าเลยลูก
เออ
อืม
เหมือนที่แม่ครูเนี่ยฝันเห็นปู่พญานาค เจ็ด เศียร
ค่ะ
ใช่ก็ลูกตีไปว่าเจ็ดเก้าเนาะลูกเนาะ
แล้วก็เลย อืมครับ
ใช่ค่ะ
เจ็ดเก้า
เออแต่ตอนนั้นเพิ่นบ่ได้มาอั่นแม่ลัดดาก็บ่ได้แล่นหนีแบบเห็นซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
อืมบ่ได้แลนนี้เห็นซื่อๆอันนี้คือเหาะ
อืม
ค่ะอืมข้อยว่าอาจ
ครับ
บ่แม่นเก้าห้าบ่ลูก
จะมาให้คืองวดนั้น
เออ อาจจะเป็น เก้าห้าก็ได้เนาะ
อาจจะเป็นได้
เนาะเก้าห้า
แม่ครู
ค่ะ
ก็ไม่ได้ออกนานแล้วนะลูก
ครับผม
ค่ะตัดเลขตัวนี้แม่ครูเคยถูกสามตัวเนาะ
แม่นหก
อืม
อะไรนะหกหกห้าค่ะ
หกห้าก็เก้าห้าห้าเก้านั่น
ใช่ ครับผม
จ้ะทั้งล่างทั้งบนจ้ะ
อืม
อืม ครับผม
บ่แน่เดะค่ะแม่
บ่แน่เด้อลูก
ฝันดีอยู่เดะ
อืม
เอ้ยจ้านั่นล่ะฝันว่า
ค่ะเนาะ
ครับ
เหาะเขาว่าฝันดี
ค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นเหมือนงวด เก้าเจ็ด
จ้าใช่ลูก
ที่เห็นเป็นพญานาคเจ็ดเศียรเนาะค่ะเนาะ
เป็นพญานาคเจ็ดเศียรแล้วก็ลูกตีว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะลูกเนาะ
อืม ค่ะแม่
ครับ
ตั้งแต่ต่องวดเลยได้ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่นี่มาโค้งสุดท้ายก็จักตัวใด
อืม
<chuckles> ครับ ไม่แน่ตัวนี้ ห้าเก้า นี่อาจจะไปอยู่บนนะครับเพราะแม่ครูนี่เหาะขึ้น
ค่ะ
เหาะ
ไปเป็นที่สูง
ใช่ค่ะ
อืม
อาจจะอยู่บนนะครับ เพราะเลขนี้จะอยู่สูงนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมยังไงก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมาตามแม่ครูอีกโค้งสุดท้าย เดี๋ยวรอให้
ค่ะ
ค่ะได้
แม่ครูฝันดีก่อนเนาะ
ได้ลูกจ้ะ
วันนี้เอาความฝันแล้วก็ที่แม่ครูเห็นตรงไข่พญานาคเนาะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ตัวตัวไหนนะคะแม่ครู
หนึ่งสี่ลูก
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ แล้วก็ สี่สามแปด
สี่สามแปด
ค่ะ
เห็นกับขาโต๊ะ
อืมครับ ครับ
จ้ะแล้วก็ชอบด้วย
ครับ
ค่ะ ตัวสี่สามแปดนี่บ่ค่ะแม่
จ้าแม่ชอบ
อืม
สี่สามแปดไม่ว่าเลขสวยดีนะลูก
อืม
ค่ะ
ครับผม ไม่แน่ อ่า งวดนี้อาจจะถึงเวลาแล้วที่มันจะถูก สาม ตัวเนาะนะครับเพราะว่าสังเกตมันจะออกตามก้น
ค่ะ
งวดนี้แอดมินคิดว่าน่าจะไม่ออกตามก้นแล้วครับแม่ครู
จ้า นั่นเลยลูก
น่าจะมาตรงๆนะครับผม
ขอให้มาตรงเธอสองตัวสามตัวเนาะลูกเนาะ
อืม ครับผม เนาะ ยังไงก็
ได้วิททุกข์วิทยากเนาะลูกเนาะ
ครับก็
ปกติปู่เพิ่นให้หลุดบ่โดนนะ งวดสองงวดเลาก็ให้กลับ
ก็นั่นเลยลูกใช
อืม
มาเนาะค่ะเนาะ
่
ครับ คิดว่างวดนี้น่าจะกลับมา เพราะว่ามันมันหลุดไปแล้วเนาะแม่ครู
ค่ะ
เสียดายปล่อยไปสองงวดติดแล้วไม่ได้ตามหลังงวดเดียวก็ออกมาเลย
เนาะ อืม ครับ ครับ
สามตัวเลย
เสียดายมาก ครับผม เนาะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของแม่ครู
ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะอยู่ที่
ค่ะมีเข้ามีหลุด
ครับ
ดวงอยู่ที่บุญเนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะแม่
ครับผม
จ้ะ
ตามไปสักมื้ออาจจะเข้าสามตัวคือปีที่แล้วก็ได้
ก็อย่าลืม ใช่
อืมค่ะ
นะครับ ถ้าปู่ท่านให้แล้ว ปู่ท่านต้องให้อีกในงวดถัด ๆ ไปเนาะ
ค่ะ
ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูมาก ๆ นะครับ ขอบคุณ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับผม
สวัสดีจ้ะลูก
ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เป็นแนวทางของแม่ลัดดานะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เผื่อฝันเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ